แกบอกไหมเมื่อกี้
แกไปเข้าห้องน้ำ อันนี้เคสฉุกเฉินนะคะ
มันจะอยู่จุดเช่ชาอยู่
เป็นเล่ตัวนู้ ขออนุญาตเดินทางปลอดภัยนะ
จ้าขอบคุณค่ะ
โอเค
ให้ปืนหน่อย อย่างไรเดี๋ยวคอยโทรมา
โอเค ปือว่าเจออะไรกันปือไปก่อนติดต่อฉุกเฉินก่อน ชุมแล้วก็ เดินเข้ามาพอดีที่ในบ้าน แล้วก็พี่สาวเนี่ยเข้าห้องน้ำแล้วก็ยายเนี่ยทานอาหารอยู่ข้างหลังนิดนึง แต่ว่าด้วยความไวของลิงเนี่ยมันคือมันเยอะมาก
ครับ
แล้วก็ถึงทีเนี้ย เออ มันก็เข้ามาแบบ เอาเขี้ยวขย่มที่หัวกะโหลกเลยครับพี่ แล้วก็ ทำอะไรไม่ถูก เพราะว่าถ้าเราเข้าใกล้มันมันก็เขย่งเขี้ยวใส่ ถึงทีเนี้ยจังหวะนั้นมันก็เหมือนกับว่าจะเอาเด็กไปด้วย
ครับ
หนูสงสัยว่าเขาน่าจะมาเอาขวดนมที่น้องดื่มอยู่
ครับ
ค่ะ ถึงทีเนี้ย พอลิงไปปั๊บเราก็ช่วยปฐมพยาบาลโดยการว่าเอาเด็กเนี่ยพามาที่อนามั
ครับ
ยของตำบลนะคะแล้วก็
ครับ
ประสานรถ ทางโรงพยาบาลใช่
ไปรับครับ
แล้วก็ตั้งแต่ตอนบ่ายโมงค่ะ
ครับ
เนี่ยถึงตอนเนี้ยก็ประสานไป รถก็รอ ออกไปจะไปโรงพยาบาล
ตอนนี้ทางแพทย์จะจัดส่งใช่ไหมจะส่งไปว่ายังไงครับ
วชิระ ใช่ใช่ ไปผ่าตัดด่วนเลยค่ะพี่ตอนนี้โกนหัวอยู่
ครับผม
ผ่าตัด
แล้วน้องมีอาการยังไงบ้าง
ตอนที่นั่งเรือมาเนี่ย ต้องสะกิดเรื่อยๆเพราะว่าเหมือนกับน้องจะช็อกอะค่ะเพราะว่าเสียเลือดมาก
จะหลับ หมอครับ แล้วตอนนี้ปัญหาฝูงลิงที่เกาะไม้ไผ่เป็นยังไงครับ
ฝูงลิงเนี่ยเยอะมาแล้วมันอยู่แบบนั้นประมาณ2-3 ปีแล้วนะคะ ไม่รู้จะหาวิธีไหนแก้ส่วนตัวหนูเนี่ยที่หนูโพสต์ลงในเฟซส่วนตัวของหนูเนี่ยคือหนูก็โพสต์โดยที่ว่าหนูไม่รู้จะไปหาหน่วยงานไหนที่เขาเข้ามา
ให้ความช่วยเหลือ
ใช่เพราะว่าเราเนี่ยพอเราโพสต์หรือว่าเราทำร้ายสัตว์ป่าเนี่ยเราก็ผิดกฎหมาย
ครับ
คนที่เขา รักสัตว์หรือว่าคนที่เขาอะไรเนี่ยเขาก็ต้องมาโจมตีหนูแต่พอหนูสูญเสียแบบนี้พี่ใครมารับผิดชอบหนูได้บ้างหน่วยงานไหนที่ว่าอนุรักษ์สัตว์ป่าได้เข้ามาฟื้นฟูจุดนี้ให้กับชาวบ้านไหม
ครับ
ใช่พอ หนูก็อยากให้เหมือนกับว่าหน่วยงานที่ว่ามีวิธีการในการ เข้ามาจำกัดฝูงลิงอะค่ะ เขาคงน่าจะมีวิธีแหละเพราะเขาเป็นหน่วยงานของภาครัฐใช่ไหมคะพี่เขาต้องมีวิธีอยู่แล้วแต่ว่าการประสานงานเนี่ย เรา ทางชาวบ้านถ้าเรามีแกนนำหรือว่า อะไรที่พอจะช่วยได้ก็ช่วยเถอะค่ะพี่ที่เกาะไม้ไผ่หมู่3ค่ะพี่ต้องช่วยแล้วเพราะว่ามันเรื้อรังเรื่องลิงเนี่ยคือ ชาวบ้านอยู่กันแบบ พอออกไปตรงเหมือนกับว่าวันนี้เนี่ยหนูเข้าประชุมนะคะ ชาวบ้านไปประชุมต้องรีบกลับมานะพี่เพราะว่าของเนี่ยของที่อยู่ที่ภายในบ้านเนี่ยค่ะต้องรีบเข้ามาเก็บใช่รื้อหมดเลยทำน้ำพริกกุ้งเสียบเพื่อจะ
มารื้อ
ไปขายงานโอท็อปนู่นนี่ต้องเททิ้งหมดเลยนะคะพี่ อันนี้คือความเสียหายของประชาชน